พี่มีน้ำหนัก m กิโลกรัม พี่มีน้ำหนักมากกว่าน้อง สิบห้า กิโลกรัม น้องมีน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม เขียนสมการได้ดังข้อใด ข้อนี้เขาถามอะไรคะ เหมือนไม่มีคำถามเลยเนาะ แต่เขาให้เราเขียนให้อยู่ในรูปของสมการนะคะ ข้อนี้เขาพูดถึงอะไรคะ เขาพูดถึงน้ำหนัก เขาบอกว่าพี่เนี่ยมีน้ำหนัก m กิโลกรัมนะ แล้วก็บอกอีกว่าพี่เนี่ยมีน้ำหนักมากกว่าน้อง สิบห้า กิโลกรัม ที่บอกว่าพี่มีน้ำหนักมากกว่าน้อง สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย อีกความหมายหนึ่งของเขานะคะ ก็คือ น้องมีน้ำหนักน้อยกว่าพี่ สิบห้า กิโลกรัมค่ะ การที่น้องมีน้ำหนักน้อยกว่าพี่ สิบห้า กิโลกรัมเนี่ย หมายความว่าถ้าพี่มีน้ำหนัก m กิโลกรัมเนี่ย น้องก็จะมีน้ำหนัก m ลบสิบห้า กิโลกรัมนะคะ เพราะการที่บอกว่าพี่มีน้ำหนักมากกว่าน้องเนี่ย อีกความหมายหนึ่งคือน้องต้องน้ำหนักน้อยกว่าพี่ ตอนนี้เราได้แล้วว่าพี่เนี่ยน้ำหนัก m กิโลกรัม น้องน้ำหนัก m ลบสิบห้า กิโลกรัม โจทย์บอกว่าพี่มีน้ำหนักมากกว่าน้อง นั่นแปลว่าพี่มีเท่าไหร่เนี่ย น้องก็จะต้องมีทำไมคะ มีลดลงมานะคะ ก็คือลบออกนั่นเองนะ แล้วไงต่อคะ เขาบอกอะไรอีก เขาบอกว่าน้องเนี่ยมีน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม ไม่ว่าจะเป็นน้ำหนัก m ลบสิบห้า กิโลกรัม หรือน้ำหนัก สี่สิบสาม กิโลกรัม ทั้งสองนี้เป็นน้ำหนักของน้องใช่ไหมคะ นั่นหมายความว่าทั้งสองนี้มีค่าทำไมกันคะ เท่ากันนะคะ เขียนสมการได้ตรงกับข้อไหนคะ ข้อสองนะคะ